สุดท้ายทีมชาติญี่ปุ่นก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับแม้ว่าจะกระท่อนกระแท่น เพราะว่านัดแรกชนะ เยอรมันมาแบบ จับนะครับแบบ สองหนึ่ง แบบช็อกโลกนะครับเป็นเพราะนักเตะญี่ปุ่นนั้น มีระเบียบวินัย นะครับและทุกตัวที่เล่นในตัวตัวที่เล่นที่ต่างประเทศโอ้โหอย่าง กัปตันทีมนะครับที่อยู่ไฟบวกหรือฮัมบูร์กหรือ แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะครับนัดสุดท้ายนี่เล่นดีมากเลยนะครับแล้วก็มี มิโตมะที่ตัดเข้ามาลูกนั้นตัดเข้ามาให้ กองหน้ายิงชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับเล่นดีมากเลย แต่นัดที่แพ้ ไอ้ คอสตาริกา โค้ชนะส่งตัวสำรองลง ถึงห้าคนนะครับกะว่าจะ ยังไงก็ผ่านได้นะครับแล้วมามาวัด กับสเปน ในนัดสุดท้าย นะครับ ก็เลย ลำบากนิดนึง แต่ยังดีที่มาชนะสเปน นัดสุดท้ายซึ่งอากาศร้อนด้วยเลยครับนักเตะ ไม่ชินกับสภาพอากาศของกาตาร์ซึ่งฟุตบอลโลกที่กาตาร์ช่วงนี้ อากาศ ค่อนข้างร้อนนะครับรอผลจับสลากนะครับแต่ญี่ปุ่นเมื่อคืนก็ เล่นดีนะครับลูกยิงตีเสมอนี่โอ้โหประตูปัด ปัดทันนะครับแต่ปัดไม่ออก นัดหน้าก็เหลือทีมเอเชียทีมเราทีมเดียวแล้วนะครับในทวีปเอเชียเหลือญี่ปุ่นนอกนั้นก็ ไม่น่ารอดนะครับแม้จะมาดีมีสามแต้ม แบบหลายทีมเลยครับมันจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย นะครับสุดท้ายก็ญี่ปุ่นก็เข้ารอบ เกาหลีใต้ก็เล่นดีนะครับเกาหลีใต้ นัด เสมอกับอุรุกวัยก็เล่นดีแล้วก็ มา นัดสุดท้ายน่ะมาโดนเร็วไปนะครับก็บอมใส่บุกใส่อย่างเดียวก็ เกือบได้ประตูเหมือนกันนะครับเกาหลีใต้เสียดายนะครับ เหลือทีมชาติญี่ปุ่นนี่ พอได้ มีหน้ามีตานะครับ ซึ่งแต่ละตัวนี้เล่นอยู่ใน ลีกเยอรมัน นะครับลีกสกอต ตัวที่ไม่ได้ลงก็มีนะครับ พวกฟุรุฮาชิอย่างนี้เล่นอยู่เชลติกแต่ไดเซนมาอิดะก็เล่นดีนะครับเมื่อคืน สามารถ ต่อกรกับยักษ์ใหญ่อย่างสเปนนะครับ เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ครับนี่ ปราบทั้งเยอรมัน ปราบทั้ง สเปน นะครับ ก็ถือว่าโอ้สุดยอดครับทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ มีนักเตะ หลากหลายนะครับเล่นในลีกยุโรป แบบตัวเลือกเยอะนะครับนี่ ทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ เดี๋ยวรอ วิเคราะห์ ก่อนเกมนะครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง ก่อนที่จะ เล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นะครับ